รอกของค่ายไดว่าที่ร้านนะอ้นที่เหลือเพียงแค่อย่างละหนึ่งตัวนะครับผมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วถ้านานาสนใจก็ทักเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับผมเริ่มจากเจ้าตัวแรกเลยนะครับผมเจ้า Daiwa Saltiga สามร้อยนะครับ เอช แอล นะครับตัวนี้หมุนซ้ายนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมตัวนี้ออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนานาที่จะหาไป jig นะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยหรืออันดามันได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ บอกได้เลยว่าอย่างสวยนะครับผมนะของค่ายไดว่านะเทคโนโลยีใหม่หมดเลยนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่เหลือตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะตัวต่อมานะครับผม เหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมเป็นเจ้าไดว่าลูเวียสนะครับผม แอล ที ห้าพัน ดี ซี เอ็กซ์ เอช นะครับนะอ้นเคยทำคลิปไปแล้วนะตัวนี้นะเป็นรอกเสียงใสมากครับผมเป็นรอกที่มีน้ำหนักเบามากครับผมเบอร์ ห้าพัน เนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยแทบจะเท่าตัวเบอร์ สามพัน ในตัวปกติเลยนะครับเบอร์ ห้าพัน นี่เหมาะกับงานอะไรครับนะอ้นเห็นในคลิปที่ญี่ปุ่นนะก็จะไปเหมาะกับงาน cast ชายฝั่งนะครับผมถ้าบ้านเราก็ตีกระพงวังได้นะเอาไป jig ไป cast ก็ได้นะครับผมอาจจะตัวตัวอ้วนไปนิดนึงนะครับแต่นะอ้นบอกเลยว่า jig cast อินทรีนี่น้ำหนักเบาแน่นอนนะ cast บนเรือก็ได้นะ cast ฟินนาว cast ปักที่ cast อินทรีได้เลยนะครับตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเอาไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับผมตัวนี้นะเจ้าลูเวียสปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะต่อมาเป็นตัวราคากลางๆบ้างนะครับเหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมเจ้าไดว่าเล็กซ่านะครับผมตัวนี้ แอล ที สามพัน ดี C เอ่อ แอล ที สามพัน ดี เอ็กซ์ เอช เอ อาร์ เค นะครับ knob knob อลูมิเนียม round knob แล้วนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ยอดฮิตสำหรับฝั่งอ่าวไทยในการ jig cast อินทรีเลยนะครับผมแล้วก็สเปคของเจ้าไดว่าเล็กซ่าตัวนี้นะครับผมจะเป็นสเปคที่อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับผมถ้าชิมาโน่ก็เทียบเท่ากับตัวสตาร์ดิกได้เลยนะครับผมนะและแถมก็ได้ knob กลมมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปหาเปลี่ยนนะครับผมตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันครับราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะต่อมาดูตัวสุดท้ายเอาใจสายตีเหยื่อปลอมบ้างนะครับผมนะนานๆทีนะอ้นจะมีตัวรอกตีเหยื่อปลอมมานะตัวนี้เป็น spin นะครับเป็นเจ้า Cordia เอฟ ซี แอล ที สองพันห้า เอส นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผมถ้าดูโดยรวมแล้วทั้งสี่ตัวนี้ออกปี สองพันยี่สิบห้า หมดเลยนะยกเว้นเจ้าตัว Lexa นะครับที่ออกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้เทคโนโลยีใหม่นะครับผมน้ำหนักเบามากและหมุนเนียนลื่นมากนะครับ Cordia เอฟ ซี ตัวนี้นะครับผม แอล ที สองพันห้า เอส เป็นตัว spool ตื้นครับนะนะจะไปไล่ปลาช่อนนะครับหรือว่าไปไปงานเกี่ยวกับงานเหยื่อปลอม นานะจะเอาไปงานตกปลาช่อนข้างทางนะครับ ตกปลากระสูบได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าจะเอาไป ตกตีเหยื่อปลอมปลากระพงตามบ่อก็ได้นะ ตัวนี้มาสไตล์ที่สีแหมไม่ออกดำนะ สีออกสีเทานะครับ เทาดำนะครับ สวยเลยนะครับผมคอเดีย L คอเดีย เอฟ ซี แอล ที สองพันห้า เอส ตัวสุดท้ายตัวนี้เหลืออยู่ที่ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไปตกหมึกตกอะไรก็ได้เลยนะ น้ำหนักเบาสวยเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็เป็นรอกไดว่าของที่ร้านที่เหลือเพียงแค่อย่างละตัวนะครับ ถ้านานาสนใจก็จะสดจะผ่อนจะแลกจะเทิร์น ทักมาได้เลยครับ